มันมี ดี เอ็น เอ พิเศษชุดหนึ่งที่ทำให้สีตาของคนบางคนไม่เหมือนกันสองข้าง สภาพนี้เรียกว่าเฮเทโรโครเมีย มันเป็นสิ่งที่หาเจอได้ยาก แต่ไม่เป็นอันตราย โดยทั่วไปแล้วสีตาจะอธิบายวงแหวนของกล้ามเนื้อรอบๆรูม่านตาที่เรียกว่าม่านตา มันอนุญาตให้แสงเข้าตา และสีของม่านตาขึ้นอยู่กับเม็ดสีเมลานิน ยิ่งคุณมีเมลานินมากเท่าไหร่ สีตาของคุณจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเท่านั้น คนส่วนใหญ่มีเมลานินเท่ากันในดวงตาสองข้าง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาทั้งสองข้างเข้าคู่กัน เว้นแต่คุณจะมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมอย่างเฮเทโรโครเมีย มันมีกล้ามเนื้อฝ่ามือยาว โดยมีชื่อที่รู้กันทั่วไปว่า Palmaris longus ซึ่งช่วยบรรพบุรุษของเราทำกิจกรรมบางอย่างเช่นปีนต้นไม้ เราไม่ได้ใช้หรือต้องการมันอีกต่อไปแล้ว แต่บางคนก็ยังเกิดมาพร้อมกับกล้ามเนื้อนี้ หากคุณต้องการตรวจดูว่ามีมันไหม ให้วางแขนบนพื้นราบ ใช้นิ้วก้อยแตะหัวแม่มือของคุณ แล้วคุณก็จะเห็นกล้ามเนื้อนี้โผล่ขึ้นมาจากข้อมือของคุณ มันมีลักษณะของร่างกายบางอย่างที่หายากซึ่งสังเกตเห็นได้ไม่ค่อยชัด อย่างการกลายพันธุ์ของยีน แอล อาร์ พี ห้า ซึ่งทำให้คนบางคนมีกระดูกที่หนาแน่นมากซึ่งหนาแน่นกว่าคนทั่วไปถึง แปด เท่า ทำให้พวกเขามีลักษณะเหนือมนุษย์ นั่นหมายความว่าพวกเขามีกระดูกที่แตกหรือหักได้ยากมาก อีกทั้งผิวหนังของพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะชราภาพน้อยลงด้วย นอกจากนี้บางคนยังเกิดมาพร้อมกับซี่โครงพิเศษที่อยู่ใกล้คอ ซี่โครงนี้สามารถมีขนาดแตกต่างกันไป และไม่กลายเป็นปัญหาเว้นแต่จะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะจะทำให้รู้สึกไม่สบายตัว แต่ถ้ามันมีขนาดปกติ ก็เหมือนคุณมีกระดูกเพิ่มขึ้นซึ่งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำ คุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับ Widow Peak กันบ้าง มันคือไรผมที่ตกลงมาเป็นรูปตัววีกลางหน้าผากของคุณ โดยพื้นฐานแล้วตรงกลางจะต่ำกว่าและด้านข้างจะสูงกว่า บางคนมีลักษณะนี้ที่เห็นได้ไม่ชัด ในขณะที่บางคนมีมันอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเวลาที่พวกเขามัดผมตึงไปด้านหลัง ชื่อของคุณลักษณะนี้อาจจะเป็นชื่อที่ยังคงอยู่ซึ่งมาจากอังกฤษในสมัยศตวรรษที่ สิบแปด ตอนที่ผู้หญิงบางคนสวมหมวกทรงสามเหลี่ยมสีดำ ซึ่งตรงปลายแหลมของหมวกอยู่ตรงกลางหน้าผาก ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีคุณลักษณะนี้ เมื่อเพื่อนของคุณบอกคุณว่าพวกเขาไม่ต้องนอนมาก และสามารถทำงานได้ตลอดทั้งวันโดยไม่รู้สึกเหนื่อย และไม่มีปัญหาใดๆ อย่าเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบหรือรู้สึกแย่หากคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ บางทีพวกเขาอาจจะมียีน ดี อี ซี สอง ที่หายากก็ได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับมักแนะนำให้นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมง แต่คนที่มีสภาวะนี้คิดเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก สามารถนอนหลับเพียง สี่ถึงหก ชั่วโมง และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นและรู้สึกพักผ่อนอย่างเต็มที่ การกลายพันธุ์ของยีนทำให้พวกเขาเข้าสู่วงจรการนอนหลับได้เร็วกว่าพวกเราส่วนใหญ่ นั่นทำให้พวกเขามีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จในขณะที่ตื่น คนอย่างมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ และนิโคลาเทสลามีคุณลักษณะนี้ และมีลายนิ้วมือรูปโค้งด้วย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่มีลายนิ้วมือแบบลูปประมาณร้อยละสามสิบมีลายนิ้วมือเป็นรูปก้นหอย มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีลายนิ้วมือรูปโค้งแบบเฉพาะ สีน้ำตาลเป็นสีตาที่พบบ่อยที่สุด ดวงตาสีเทานั้นหายากที่สุด มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีดวงตาสีเทา ซึ่งน้อยกว่าจำนวนผู้ที่มีดวงตาสีฟ้าถึง สาม เท่า และมีเพียง สองในร้อยคนเท่านั้นที่มีดวงตาสีเขียว เหตุผลก็คือสีเขียวไม่ใช่สีเด่น ดังนั้น หากผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งมีตาสีน้ำตาล สีเขียวมักจะไม่ใช่สีที่เด่นออกมาในลูก นอกจากนี้มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีดวงตาสีเหลืองอำพัน มันคือโทนสีทองแดงหรือสีทองที่มีเกล็ดสีเขียว สีทอง หรือสีน้ำตาล แต่ดวงตาสีเหลืองอำพันพบได้ทั่วไปในนกสุนัขและปลา บางคนมีช่องว่างระหว่างฟันซึ่งมักจะเรียกว่าฟันห่าง มีคนดังหลายคนที่มีคุณลักษณะนี้ มันค่อนข้างพิเศษ เพราะมีคนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มอายุและกลุ่มประชากรที่แตกต่างกันมีมัน หนึ่งส่วนสี่ของประชากรโลกมีการรับรู้รสที่พิเศษ สุดยอดนักชิมอาหาร มีจำนวนต่อมรับรสที่ลิ้นมากกว่าคนทั่วไป พวกเขาไวต่อรสขมเป็นพิเศษ เมื่อบางส่วนของพวกเขากำลังทำการทดสอบในห้องแลบ พวกเขารู้สึกถึงความขมของสารเคมีบางชนิดที่นักชิมทั่วไปไม่สามารถรับรู้ได้ เนื่องจากมีความไวต่อรสชาติบางอย่าง คนเหล่านี้จึงหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงและน้ำตาลสูงเป็นส่วนใหญ่ มันเป็นสิ่งที่ดี แต่พวกเขายังหลีกเลี่ยงผักที่ดีต่อสุขภาพบางชนิดเพราะมีรสชาติเข้มข้น ในทางกลับกัน ผู้คนที่มีจำนวนเท่ากันมีปุ่มรับรสน้อยกว่า ซึ่งหมายความว่าประสาทรับรสจะลดลง มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเท่านั้นที่มีรูเล็กๆใกล้หู ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วอาจจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าครั้งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีเหงือก รูพิเศษนี้ไม่มีจุดประสงค์ใดๆ และไม่เป็นอันตราย ลักษณะของร่างกายที่หายากอีกอย่างหนึ่งคือการมีขนตาสองชั้น ในกรณีส่วนใหญ่ การมีขนตาแถวที่สองไม่ใช่ปัญหา หากคุณดูแลมันอย่างเหมาะสม ก็จะสามารถดึงโฟกัสมาที่ดวงตาของคุณได้เหมือนอลิซาเบธ เทเลอร์ผู้มีลักษณะนี้ หากคุณมีนิ้วเท้าที่สองยาวกว่านิ้วเท้าแรก แสดงว่าคุณมีสิ่งที่เรียกว่านิ้วเท้าของมอร์ตัน ผู้คนมากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีคุณสมบัตินี้ มันได้ชื่อมาจากนักวิทยาศาสตร์ดัลลี่จอยมอร์ตัน ผู้ซึ่งเชื่อว่านิ้วเท้านิ้วที่สองเป็นสิ่งที่เหลือจากวิวัฒนาการที่ย้ำให้เรานึกถึงนิ้วเท้าที่ช่วยในการก่อของมนุษย์ก่อนหน้านี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพก็มีนิ้วเท้าของมอร์ตันด้วย เราทุกคนจำ แต่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วไปมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ค่อนข้างไม่ธรรมดาเมื่อโดนแสงแดดโดยตรง นั่นคือการจาม เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ารีเฟล็กจามจากแสง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนถนัดขวา ในขณะที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนถนัดซ้าย และผู้ที่สามารถทำสิ่งต่างๆส่วนใหญ่ได้ดีพอๆกันทั้งสองมือนั้นหายากที่สุด พวกเขาถูกเรียกว่าคนที่ถนัดทั้งสองมือ แต่ทำไมเราถึงมีมือข้างที่ถนัดเป็นหลักล่ะ คำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าสมองของเรามีสองซีก การรักษาหน้าที่เฉพาะด้านหนึ่งมีความหมายว่า ข้อมูลไม่จำเป็นจะต้องถูกเก็บไว้ในอีกซีกหนึ่ง ดังนั้นยีนของเราจะกำหนดว่ามือใดจะเป็นมือหลัก และบางครั้ง พวกมันก็สร้างการกลายพันธุ์ที่บุคคลสามารถใช้มือทั้งสองได้ดีพอๆกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเกิดมาโดยไม่มีฟันคุด คนส่วนใหญ่พัฒนาพวกมันระหว่างอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ปี มันเป็นชุดฟันกรามสำรอง บางคนมีพวกมันแม้ว่าจะมองไม่เห็นฟันพวกนี้ มันไม่งอกออกมาหรือมองเห็นได้ แต่การเอ็กซเรย์สามารถยืนยันได้ว่าพวกเขามีฟันคุดอยู่ใต้เหงือก บรรพบุรุษของเราเคยต้องการฟันเหล่านี้ มนุษย์ทุกวันนี้มีกรามที่เล็กกว่าเมื่อก่อน บางทฤษฎีกล่าวว่าเป็นเพราะสมองของเราใหญ่ขึ้น ดังนั้นกรามจึงเล็กลงเพื่อปรับให้เหมาะสมกับพื้นที่ ก็นะ นอกจากนี้เนื่องจากเรากินอาหารปรุงสุกและอาหารของเราต่างจากบรรพบุรุษ เราจึงสูญเสียฟันกรามส่วนเกินเหล่านั้นผ่านการวิวัฒนาการ แต่บางคนก็ยังมีอยู่ คุณสามารถเห็นคนส่วนใหญ่มีขวัญบนหัวตามเข็มนาฬิกาเพียงวงเดียว แต่มีคนจำนวน ห้าในร้อยที่มีขวัญสองวง และถ้าคุณมีขวัญทั้งสองนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา แสดงว่าคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น ลองจับมือแล้วประสานนิ้ว ทีนี้ลองดูตำแหน่งของนิ้วโป้งของคุณ นิ้วโป้งข้างไหนอยู่ด้านบนอีกนิ้วโดยธรรมชาติ หากเป็นนิ้วข้างขวา คุณอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด มันรู้สึกแปลกๆเวลาวางนิ้วโป้งซ้ายเหนือนิ้วโป้งขวาเนอะ สำหรับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ มันไม่แปลกเลย เพราะนั่นเป็นตำแหน่งตามธรรมชาติของพวกเขา มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่วางนิ้วโป้งชิดกันเวลาประสานมือ คุณรู้ไหมว่าหัวใจของคุณอยู่ด้านไหนกันแน่ คนที่หายากจะมีมันที่ด้านขวาของหน้าอก มันคือความผิดปกติที่หาได้ยาก ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่มีผลเสียใดๆ ถ้าผมของคุณเป็นสีแดงตามธรรมชาติ แสดงว่าคุณเป็นประชากร หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของโลก เพราะสีผมนี้มาจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม คนผมแดงจะต้องมีทั้งพ่อและแม่ที่มียีนนี้เพื่อสืบทอดสีนี้ คุณอาจจะคิดว่าการห่อลิ้นไม่ใช่เรื่องปกติ แต่จริงๆแล้วมันปกติ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนสามารถทำได้ แต่น้อยกว่าร้อยละสิบห้าสามารถทำลิ้นเป็นแฉกใบโคลเวอร์ได้อือ คุณรู้ไหมว่าบางคนสามารถทำเสียงคำรามในหัวโดยใช้กรามของพวกเขาได้ ใช่แล้ว พวกเขาทำได้เพราะกล้ามเนื้อเล็กๆที่อยู่ในหูชั้นกลางของพวกเขา คนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำให้มันหดตัวได้ดั่งใจ แต่บางคนสามารถทำได้และนั่นคือวิธีที่พวกเขาทำให้เกิดเสียงดังก้องในหู ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกฟ้าร้องหรือเสียงคำราม ดังนั้นข้างหลังคุณไม่มีสิงโตหรอกนะ อุ๊ย โทษที เราทุกคนต่างก็ขนลุกเมื่อได้ยินเพลงโปรดหรือเห็นอะไรที่สะเทือนอารมณ์มาก หรือตอนที่เราหนาว แต่บางคนซึ่งน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามารถทำให้ขนตัวเองลุกได้ทุกเมื่อที่ต้องการ และมีหนึ่งส่วนสี่ของประชากรโลกมีนิ้วโป้งงอ นั่นเป็นลักษณะที่คุณสามารถงอส่วนบนของนิ้วโป้งไปข้างหลังได้ เก้าสิบ องศา โอ้โห มาลองกันเถอะ อุ๊ย